ถึงคราวตกอับ จะมีสักกี่คนกัน ที่ยังอยากรู้จักกับคุณ คุณรู้จักคนเยอะมากไหม ถ้ารู้จักคนเยอะมาก เคยลองถามตัวเองแบบนี้ไหม เวลาที่คุณตกอับ คุณคิดว่ายังจะมีคนที่อยากรู้จักคุณจริงๆ เหลืออยู่กี่คน คนที่ช่วยเหลือคุณ คนที่ยังเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างกัน จะมีสักกี่คน อย่าบอกว่าคุณรู้จักคนมากมาย หากยังไม่เคยตกอับ อย่าบอกว่าคุณมีคนรักมากมาย ในตอนที่ชีวิตสุขสบาย เวลาที่คุณมีปัญหา ไม่แน่เสมอไปว่าเขาเหล่านั้นจะยื่นมือเข้ามาช่วย เพื่อนจงเน้นที่คุณภาพ อย่าเน้นที่ปริมาณ เหมือนคุณขับรถบรรทุกมันฝรั่งมาเต็มลำรถ มิสู้คุณค่าของไข่มุกราตรีหรือเพชรงามในมือเพียงเม็ดเดียว ฉันมีแอปเปิลอยู่ลูกหนึ่ง จะแบ่งปันกันอย่างไร แบ่งให้เธอครึ่งหนึ่ง นี่คือน้ำใจจากมิตรสหาย ฉันกินหนึ่งคำที่เหลือให้เธอ นี่คือความรักของหนุ่มสาว ฉันไม่ได้กินสักคำให้เธอทั้งลูก นั่นคือพ่อและแม่ ฉันเก็บซ่อนเอาไว้ แล้วบอกกับใครๆว่า หิวจังเลย มีอะไรให้กินไหม นี่คือคนในสังคม วันไหนชายหนุ่มจน จึงรู้ว่าหญิงคนไหนรักคุณจริง วันไหนหญิงสาวไม่สวย จึงรู้ว่าชายคนไหนจะอยู่เคียงข้าง วันไหนที่คุณทำอะไรน่าอับอาย จึงรู้ว่าใครจริงใจกับคุณ เคียงข้าง ไม่ใช่เพราะคุณมีเงิน ฉันจึงตามติด ถนอมรักษา ไม่ใช่เพราะคุณสวย ผมจึงห่วงใยใส่ใจ สิ่งที่หลงเหลือเมื่อเวลาผ่านไป ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่รูปโฉมความงาม แต่เป็นความจริงใจ คืนวันผันผ่าน อาจไม่ผูกพัน ไม่ควรรู้จักแต่หน้า แต่ควรรู้ใจ